สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปนี้กับพ่อกันตอนเช้าครับนี่ อากาศกำลังดีครับมื้อนี้บ่มีแดดครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอาจารย์ใบเพิ่นกำลังไล่ดินครับมื้อนี้ ไล่ดินปราบที่ครับมื้อนี้เฮ็ดให้หน้าครับนี่ มันสูงหลายครับหม้องนี้น้ำก็บ่ทั่วถึงครับนี่ มันบ่ได้เข้าได้น้ำน้ำมันก็บ่ทั่วถึงกันครับนี่ ต้องเจอกับอาจารย์ใบเฮาถ้าเจอกับอาจารย์ใบนี่ปีหน้านี่เขางามปานหยังครับนี่ หม่องนี้นี่สูงแฮงนะครับพี่น้องนี่ สูงแฮงครับนี่ สูงเป็นน้ำมาบ่ฮอดแล้วครับแถวนี้แต่ว่าปีนี้นี่เนี่ยจากหัวตัวครับพี่น้องเอ้ยนี่ เจอกับอาจารย์ใบเฮารับรองเลย รับประกันคุณภาพครับเออห่างไหมวะโอ้มันเป็นโค่นตัวนี่สูงครับพี่น้องเอ้ยต้องไล่ดีๆพูดแล้วครับนี่เออเออนะไล่มาเลยโอ้เออต่อบ่โอ้ต่อต่อครับพี่น้องเอ้ยนี่ต่อฝังดินครับโอ้อู้อู้ยโอ้ยเออเอาเออระวังคาระวังคาเพิ่นโอ้โอ้นี่ครับต่อฝังดินครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าต่อหยังนี่ต่อดูใหญ่วะเพราะว่าแถวนี้ส่วนใหญ่สิเป็นต้นดูเด้ โอ้โห โอ้โห เออ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ โอ้ ระวังท่อน้ำเพิ่นเด้อ โอ้ นี่ครับวิธีเก็บมุมเก็บขอบของอาจารย์ใบเฮาครับ โอ้ยซื้ออาหลานเลยครับพี่น้องเอ้ย ปานไม้บรรทัดอโลด ได้ใจหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ระวังต่อระวังต่อ โอ้ อย่างแต่ต่อฝังดินแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเขาแนมเห็นอยู่บ่มีปัญหาครับ ย่านแต่เขาแนมบ่เห็นอยู่ โอ้ โอ้ วัดไวๆเลยครับ โอ้ย มองนี่คือสิแม่นดินโพนครับพี่น้องเอ้ย โพนกับบ่โพนนี่ซื้อได้โพนใหญ่นำ ใหญ่กับบ่ใหญ่ซื่อๆแกนนำครับพี่น้องแข็ง เออ โอ้ เออ เออ อู้ อันนี้ก็ตอครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ตอฝังดินตัวนี้อู้ ยอนก็ตอนี่ก็ตออู้ ว้าย อาจารย์ทำหัวเลยครับ โอ้ โอ้ฝีมือฝีมือครับพี่น้องเอ้ยใช้ได้เลย เออ อู้อยู่ด้านข้างนี่เป็นหนองสระของคุณพ่อครับนี่ ปลา ตัวใหญ่แห้งครับ นี่จะบักเป็นโลพอแล้วครับนี่ เออ โอ้ธรรมศาสตร์อีดีป่ะครับ เถียงหน้าคุณพ่อเพิ่น เถียงหน้าก็คือบ้านบ้านคือเถียงหน้าครับพี่น้อง ที่ยังคือวางสั่นที่ไฟฟ้าก็มี ไฟฟงไฟฟ้าน้ำ มีเบิดครับบางทีละคุณพ่อเพิ่นได้ ต่อก๊อก ออกมานี่อ้อมหนองสระได้ครับ อ่าหนองสระก็สิ คุณพ่อเพิ่นปลูกพวก โอ้หลากหลายครับนี่ บักพร้าวก็มีครับกล้วยก็มีครับพี่น้องบักนาวก็มี อู้ โอ้ดินแข็งโพดครับพี่น้องมามุมทางนี้ อาจารย์ใบเพิ่นลงหางแหละ แกนหลาย แต่ว่าแกนซะมีบ่ย้านเนาะครับพี่น้อง แกนกูนี่ก็เอามาแล้วครับ ย่านอย่างเดียวย่านนั้นบ่แข็งเท่านั้นล่ะ ว้ายต้นดูต้นนี้เขาบ่เกรงใจนี่เรียบร้อยเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นผู้ใบนี่เห็นต้นไม้บ่ได้นะครับนี่ตาใส่ใส่โหลดตัวเพิ่นนี่ ใหญ่แน่พอสามเทื่อเด้นี่ เออ เห็นหลายครับพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่ข้างๆผมนี่ก็ได้ยินแต่เสียงรถแก่ดินครับพี่น้องเอ้ย ใส่บึมบั่มบึมบั่มอยู่ ขึ้นขั้นไปเลย เออ เอ๊ะต้นอิหยังเนาะของคุณพ่อเพิ่นเนาะต้น ต้นยาง ไม้ยางบ่นี่เนาะไม้ยางเนาะ ระวังแต่ถือมันถือต้นไม้ของคุณพ่อเพิ่นนั่นล่ะ เออ เพราะคุณพ่อเพิ่น ปลูกอ้อมเลยนะครับพี่น้องนี่ มีเบิดทุกไส้ครับนี่ไส้น้อยไส้ใหญ่ครับมีกล้วยมีบักพร้าวครับนี่บักนาวก็มีครับพี่น้องเอ้ย เออ โอ้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้มันตรงเลยเอาได้จัดให้โลดครับพี่น้อง บ่ใช่ปัญหาครับ เฮ็ดให้มันตรงมาเลย จัดเลย อาจารย์ใบเฮา ไปเลย ขึ้นฟังพุ่นเลย เออ ดิน โอ้ ก้อนดินครับพี่น้องเอ้ยค่าใบมีดอยู่ <laughs> โอ้ ก้อนดินใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ไปเลย ยาวเลย โอ้ ฝีมือฝีมือ เอ้ย โอ้นี่ต้นหยังเนาะครับ โอ้แสดงว่าเพิ่นผู้ใบเพิ่นได้ เอาขึ้นมาที่อย่างคักไว้ก็ดิน กำลังไล่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อือ มา ไปไล่ได้ต่อเนาะมัน ฝั่งนี้ก็สูงบ่ ไปละเฮา ติดตามอาจารย์ใบไปเรื่อยๆครับ เห็นอาจารย์ใบอยู่ไสต้องเห็นบ่าวเมืองศรีอยู่หั่นละ เออ ถอยเด้อถอยเด้อ ดำดำลูกแม่ ห่วย อืมเป็นไล่มุมนี้ต่อเลย เอา จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเลย เออ ไล่ไปเลยครับพุละลงหลุมพุละมองมันต่ำๆพุละครับพี่น้อง ไล่ลงไป เออ สวยงามครับสวยงามมากๆเลย จังใดก็อย่าให้เสียยี่ห้อฟอร์ดเฮา อาจารย์ได้ติดสติกเกอร์หกพันสิบครับ ที่ว่าที่ แท้จริงก็หกพันหกครับรุ่นนี้ ได้ อาจารย์เรา บอกมาเรียบร้อย เป็นหกพันหก น่าสิเครื่องที่หาบ่รุ่นนี้ เออ แจ๋วเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม